จากคำถามที่ประชาชาติธุรกิจถามมาเกี่ยวกับประเด็นเรื่องโบนัสของบริษัท TOYOTA แปด เดือนบวก สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหตุผลส่วนหนึ่งครับ ก็เนื่องจากว่าปีนี้สถานการณ์ภาพรวมของประเทศไทย เป็นการชะลอตัวอย่างมาก กำลังซื้อหดหายนะครับ ประชาชนเองก็ไม่มีกำลังซื้อพอ ถ้าย้อนดูนะครับสถานการณ์ด้านยานยนต์ จะเห็นได้ว่าส่วนหนึ่งนะครับ การปล่อยสินเชื่อต่างๆก็ยาก ขณะเดียวกันเองผู้บริโภคนะครับที่มีรถยนต์อยู่ก็ปล่อยให้เป็นรถมือสองมากเลยนะครับ ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อสังคม นั่นก็คือเราต้องกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยประเทศนะครับ เพื่อจะให้ประเทศเนี่ยสามารถมีกำลังซื้อให้มากขึ้น เพื่อจะให้เศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้นนะครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราในฐานะได้เป็นผู้นำแรงงาน เป็นตัวแทนของพี่น้องสมาชิก เราต้องพยายามนำเสนอฝ่ายบริษัท เพื่อจะให้กระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทย เพื่อจะให้ TOYOTA สามารถที่จะเดินต่อไปได้ในสังคม โดยการรับผิดชอบต่อสังคม ในการดูแลภาพรวมของเศรษฐกิจ โดยการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยภาครัฐทำให้กำลังซื้อมีมากขึ้น ตรงนี้แหละครับคือส่วนหนึ่งที่ไม่ว่าเฉพาะของ TOYOTA อย่างเดียว เราก็พยายามจะสื่อสารไปกับอีกทุกๆองค์กรในกลุ่ม Part Maker เพื่อจะให้ทุกๆองค์กรให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน เพื่อจะให้การกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับ บรรลุผลเพื่อจะให้กำลังซื้อของพี่น้องประชาชนในประเทศไทย มีกำลังซื้อที่มากพอ เพื่อจะให้เศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้น ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ